บรรยากาศ ของแท้บ่นี่ เจออีกแล้ว
ตายเว้ย
โอ้โห สัตว์หัวสีเลย
เอาเบ็ดเอาเหยื่อมันหย่อนลงมา
นี่แม่นหมด บ่แม่นมันหิว
คันแม่นฮูน่ะแม่นหมดเลย
นี่น้ำออก นี่ นี่ นี่
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วบ่
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
ปาด มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย ตัวใหญ่ เห็นแต่หาง
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย เอา ไอ้เหี้ย คัน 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 เอา
เอา 300
เอา ไปแล้ว นี่
น้องมัน น้องมันครับ
น้องมันมาอีกแล้ว
อุ้ย ถ่ายมึงนี่ ตัวใหญ่ดินี่
โอ้ นี่เอา
ไปตัวนี้
นี่อันฮูหยังเนี่ย
ฮูเอียนครับ
คือกันบ่เนี่ยนี่
อันเดียวกันนี่ แล้วเขาเอิ้นบอด ภาษาไทยเอิ้นบอด
ขุดเลยบ่
ไอ้ขุดทางกลางซอยนะ
เหยียบให้เลย
เหยียบหันจังได๋ลำสิมุน
เหยียบ
ขุดทางกลางก่อน ขุดทางกลางก่อน มันสิหนี
เห็นฮูใหญ่แฮง กำลังขวดกั้นไว้ก่อน
มันหนี
เดี๋ยวมันสิหนี
นี่แมคโครทำหน่อยเครื่อง
แมคโครน้อย
เครื่อง 300
ไอ้ไล่ฮูนั่นมาเลย เอาไล่ฮูดิ ตัวใหญ่เลยนี่ ตัวใหญ่
รุ่น
ฮูแบบใหญ่เลย นี่ลงมาทาง
โอ้ย
พอแล้วบ่ ฮูเลิกบ่
ลงล่างเลยเว้ย
ลงล่าง ลงล่างฮูหนึ่ง
ลงล่างเลย ฮะ ลงล่างเลย
อ๋อ มือสมัง
อันนี้เครื่อง
มือขุดเอียน เครื่อง 300 เพิ่น
ไป
เจอเลย
ไปยังว่า
ตัวใหญ่บ่
ใหญ่ ใหญ่ อย่าตกนี่นะ
ทำกระลง ทำ
นี่ ออกมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว
เจอเครื่อง 300 มึง
อ๋อ
อยู่ซื่อ อยู่ซื่อ อ่ะ
เออ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
นี่ละ
เดี๋ยว เจอ 300 มึง
โจกหันละ โจกหันไป
เจอเครื่อง 300
จึก จึก ตายบ่มึงคอมึง อี นี่กระแทก
อยู่
เออ บ่
เออ เออ
เรียกสามด้วย
ไปแล้ว
โอ้กูไปด้วย
คนหาเจอ
กูทำไหมเว้ย
เฮ้ยดูในนั้นดูในนั้น
ไอ้มึงที่เคียงสามด้วย
เจอ
อยู่ในวง
ไหลรุ่นๆครับ
วิธีหาปลาไหลครับ เอาอยู่ ยอดครับหมานหมาน ใส่ถุงมือนี่
ไป